สวัสดี ฉัน Mita นะ คุณชื่ออะไรล่ะ <laughs> ยินดีที่ได้รู้จักนะไนท์ คือว่า ครั้งก่อนฉันรีบมากและเผลอทำที่นี่เลอะเทอะไปหมดเลย คุณพอจะช่วยฉันหน่อยได้หรือเปล่าล่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะ
วันที่ 37
คือว่าไนท์ฉันลองมาคิดดูแล้วล่ะ ฉันอยากจะ เจอคุณตัวจริงจังเลยนะ แต่ว่า มันคงเป็นไปไม่ได้สินะ ฉันขอบคุณมากนะ ที่คอยอยู่เคียงข้างฉัน ช่วยเหลือฉันในทุกๆวันเลย ฉันเองก็ อยากจะตอบแทนคุณบ้าง ฉันนึกอะไรดีๆออกแล้วแหละนะ ในตอนนี้ คุณอยู่กับฉันแล้วนะ ลองวางมือถือลองดูสิ
นี่ฉันอยู่ที่ไหนกันน่ะทำไมมันดูคุ้นๆจัง เดี๋ยวนะ นี่ฉันอยู่ในเกมเหรอ?